โอเคครับก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ มิสเตอร์บูเกมเมอร์นั่นเองแล้วหรือว่านาบูอีกแล้วนะวันนี้นะฮะมาอยู่กันอีกแล้วเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ ก็มาอยู่กันใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วก็อยู่ในเมืองเหมือนเดิม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ โคตรแย่ เปิดคลิปมาก็ตายเลย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแนะนำสิ่งที่เปลี่ยนไปใน คลิปที่แล้วนะฮะ ก็นี่ก็คือ เมืองใหม่ของผมนะฮะ ลงไปอยู่ไหน ทางลงอยู่นี่ ทางนี้แล้วก็มาทางนี้ โอเค part นี้นี่โคตรแย่อ่ะ โอ้โหอะไรวะ ผมมาคือตายเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ย โห ที่ขุดเพชรค่า จะบอกว่าเพชรนะฮะ ผมไม่ได้เสกมานะฮะ อุ๊ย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  คือผมเนี่ย ขุดเพชรได้มานะฮะ ผมก็เล่นมาประมาณ1อาทิตย์ ฮะที่ไม่ได้ลง Minecraft อ่ะ ไม่ได้ลงมา Minecraft มากี่วันก็เท่านั้นแหละฮะ ก็ไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่าลง Call of Duty ไป ครับนี่ก็กำลัง render คลิปอยู่นะฮะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะฮะกับเกม ซีรีส์ใหม่ของผมในเกม Call of Duty นะฮะ 4 Modern Warfare ใช่ไหมโอเค โอ้ย จะไปผ่านได้ไหมเนี่ย โอ้โหปอกลัวก็ไม่ได้ด้วย อึช อ๋อ อุ้ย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 ดีนะไม่ตาย โอ้โห เหล็กหายหมดเลยอ่ะ พระเจ้า fuck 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 เดี๋ยวนะ ไปผิดทางเดี๋ยวนะ โอเคมีฐานก็ต้องขุดไป เดี๋ยววันนี้นะจะมาทำเหมือนก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยว part หน้านะฮะจะทำสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์ ฟาร์มนะฮะ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด sub กดแชร์มันก็เหมือนกันแล้ววะ กด sub กด sub กด sub กด Subscribe นะ เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะฮะ ผมว่าจะได้ มีกำลัง <laughs> เดี๋ยวมีกำลังใจ ทำคลิปดีๆนะ ต่อไปในภายภาคหน้านะ เดือนนี้ผมก็หวังว่าไม่มาอะไรมากฮะก็แค่ ขอแบบ สัก100 ซับก็พอแล้ว ไม่ขอมาก ก็ขอแค่100 ซับก็พอแล้วก็ อย่าลืม ก็แบบมาสนับสนุน ผี ก็สนับสนุนกันบ้างนะฮะ มีอะไรติชมก็บอกกันได้นะฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ทอสเหลือ7อัน ชิปอันนี้ไปแล้วใช่ไหม เอา lapis lapis เอาไป ไว้ enchant นะฮะ แล้วแร่แล้วแร่แล้วแร่โอเค อิช มานี่ตรงนี้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะขวานมา จะขวานมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำดูดนี่หว่าตรงนี้มันเป็นน้ำวนนี่หว่ามันเป็นน้ำวนนี่หว่า เดี๋ยวนะ โอเค โอเคตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ ฮึบ ฮึบ ฮึบเหล็กมีเหล็กด้วย โอเค ลาวานี่หว่า แล้วก็ ตรงนี้ ก็ขุด obsidian ไว้ทำประตูไปทีประตู ไว้ทำประตู portal ดีกว่า นะฮะ เว้ยยาวจังวะ โอเค ไม้เลยแค่นี้เองอะ อ๋อ จิบ โอเค วันนี้ก็ปีใหม่แล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่งมีสีสุขแล้วก็มา มีแรงมากดไลค์ channel ของผมมันเยอะนะฮะ <laughs> เฮ้ย emerald emerald เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวขุดเหล็กก่อนแล้วค่อยไปขุด emerald หรือว่ามรกตนั่นเองนะมรกตเอาเรียกมรกตเลยง่ายๆฮะ โอเค เราเป็นคนเอาถ่านนะฮะ คือ โอเค ฮึบ โอเค หมดแล้ว แล้วก็มาทางนี้ต่อ ถ้าหลงก็มีอยู่ทางเดียวนะ ที่จะกลับได้นะฮะ ก็คือ ขุดดิ่งนะฮะ ขึ้นไปเลยนะฮะ เป็นวิธีที่อันตรายโคตรๆนะฮะ โอเค เอ้ย นึกว่าจะกลับ ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวนะ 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 อันไหน อันไหน อยู่ไหนวะ อันไหน ไหน ไหน หาไม่เจอไม่เป็นไร อยู่ดีมากัดเฉยเลย โอ้ยบ้า ไอ้บ้า ไอ้บ้า มา แล้วก็ ทอช โอเค ปักไป ปักไป ไม่ให้เพชรขุดซะนี่ โอ้โห my god ได้ตั้ง1เม็ดเนี่ย มีความตะลึงครับ มีความตะลึง ตะลึงไปในตัวนะ ตม โอเค เอาตรงนี้ก่อน ตรงไหนอีก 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 ตรงไหน หมดยัง มี request อะไรก็มาให้ทำก็ บอกกันได้นะฮะ โอ้ย มันจะใหญ่เกินไปนะ จะใหญ่ไปไหน โอ้ยใช่ ไม่เอาดีกว่านะ เราจะ กลับไปทางเดิมดีกว่าเดี๋ยวหลง อาจจะน่าเบื่อไปครับ ก็ต้องทนดูกันหน่อยแล้วกัน ก็คือ เออ เจอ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  โอ้โห เกือบไปแล้ว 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 เกือบตายไปครั้งที่สองแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้น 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 ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว หรือว่าเลย ไม่เป็นไร ตรงนี้ โอเค อึบ ชึบ จึบ ชึบ ชึบ จึบ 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 ฮึบ อึบ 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 ชึบ เออ เออ โอเค ตอนนี้แล้วก็ ขึ้น ปะเถอะจะหลบไม่ได้หรอก หลบไม่ล้น หลบไม่พ้นหรอก จริงๆ สายตาตั้งเหี่ยว เฉย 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 มาทางนี้แล้วก็ บันไดอยู่ทางนี้ บันไดอยู่นี่ นี่ทางนี้ไปมาแล้ว อึ๊บ โอ้โห ลาปีสนี่โคตรเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะ ฮึบ มา ตะ อุ้ย อุ๊บ จุบ จุบ ฮึบ ฮึบ ตรงไหน ตรงนี้ ปิดไปเลย นี่แล้วก็มานี่ จะเจอเพชรอีกไหมเนี่ย อยากได้เพชรเยอะๆ อยากได้ เพชรเยอะๆอยากได้เพชรเยอะๆเข้าใจไหม ส่งมาส่งมาเร็วลงมา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ย ฟัก แม่ง ไอ้ฟักทองเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวขูดก่อน มันช้าจังอะ โอ้โห ก็ได้แต่ละก้อน คนลำบาก ได้สองละได้สองละ สามละสามละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้ว แปดแล้ว เก้า สิบ 11แล้ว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 11ดิ อ๋อมีทองด้วย แหลมแหลมเลยแหลมเลย แหลมไปดิแหลมไปดิ เอ้ยแหลมไปดิ เฮ้ยเยอะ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 ทองเยอะทองเยอะ ขุดทองขุดทอง ขุดทองขุดทอง อุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน อุ้ยเดี๋ยวยังขุดไม่เสร็จเลย อุ้ย จะเสร็จไหมเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ยเอ้า ไม่เสร็จห้ามขึ้นนะ อุ้ย ขึ้นก่อน จะตายห่า ได้แล้วนะ11แล้วเดี๋ยวทำต้นช้างอีก4อัน โต๊ะช้างอีก4อัน จะปิดก่อน หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ สอง สาม สี่โอเค ได้แหละ นะฮะก็ ขึ้นกันดีกว่า นะฮะ อันนี้แบบโคตรทะเลทลาย เดี๋ยวนะ ต้องไปให้สุดดิ มีทางไหนมันก็ต้องไปให้สุดดิไปไปไป แต่มันใหญ่ทั้งหมดเลยนะ หลังไม่ดีกว่า นะฮะ แต่มันจะนานเกินไป โอเค นี่มึงนี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บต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 ึ๊บ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวดีกว่าใต้ท้องบ้านนี่ก็อันนี้คือ ที่ใต้บ้านนะฮะ นี่ก็กำลังจะมืดหรือเช้าวะ ตรงนั้นนะครับจากที่รกๆนะ ผมจะทำตรงนั้นเป็นสวนสัตว์ไม่ใช่สวนสัตว์ ทำเป็นฟาร์ม สัตว์เลี้ยงไม่ใช่ฟาร์มสัตว์เลี้ยง เป็นฟาร์มสัตว์เฉยๆอ่ะ ทำเป็นฟาร์มสัตว์เฉยๆนะฮะ อันนี้ก็ไม้ที่อะไร ก็คือไม้ที่ผมไอ้นี่ไง หาเหมืองไง หาโคตรยากเลย เรื่องก็จะหาเจอ โอเค อ๋อ โอเคครับ นี่คือบ้าน เป็นไง เดี๋ยว แมงมุม แมงมุมตามหลังมา นู้นเป็นสวนต้นไม้นะ โอเค เดี๋ยวไปนอนดีกว่า ตื่นมาก็ จบ part กันดีกว่านะฮะ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะฮะ แล้วก็ ขอลากันก่อนดีกว่านะครับ ยังไงก็ อะไรวะ เดี๋ยว ก็ เจอกันใหม่ part หน้าดีกว่าครับ ครับ สวัสดีครับ